อืม เดินเล่นดีกว่า เดินเล่นดีกว่าทำไมดีนะเฮ้ย นะต้องคอยนะ เฮ้ย นี่เจ้าฟักทองแกทำอะไรอยู่เหรอ อ๋อแกกำลังสร้างระเบิดอยู่เนี่ยแล้วแกสร้างทำไมเหรอ ถามได้เอาไว้โจมตีไอ้พวกศัตรูไงจำไม่ได้เหรอรอบที่แล้วอ่ะเราโดนยิงกันเกือบตายอ่ะ โอ้จำได้เซ่รอบนั้นหนอใช่มันมีหุ่นยนต์มาใช่ไหมใช่ใช่ใช่แล้วดูแน่เซ่ระเบิดฉันเป็นไงบ้างขอดูหน่อยได้ไหม ได้เซ่ ไหนขอดูหน่อยเซ่ เอออันนั้นปุ่มอะไรอ่ะเฮ้ยอย่าไปกดนะ นั่นคือคือ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับเนาะก็ตอนพี่นะครับไม่รอด โอ้ยบอกแล้วไงว่าอย่าไปกดปุ่มไงก็ไปกดโถเอ้ยก็ขอโทษฉันไม่รู้นะว่าแต่ได้เสียงอะไรหรือเปล่านะ ฮะเสียงอะไรอ่ะ ก็เสียงเหมือนตัวอะไรเดินอยู่ ไม่ได้ยินนะ มันจะมีตัวอะไรเดินอยู่อะฮะ เออเออจะ ข้างหลัง ข้างหลังอะไรเนอะฮะอะไรเหรอ ฮะ เฮ้ยตัวเชียร์เลยเนี่ยจ้าตัวขาดเลยเดี๋ยวโกโจ ไม่นะพวกคุณเราต้องรีบหนีเลยไอ้เมลอนหนีไป รีบผันก่อนเฮ้ยทางตัน Oh no เฮ้ย เมื่อกี้มันโหตัวอะไรไม่รู้อ่ะเออใช่เราต้องหาวิธีจัดการมันแล้วนะฉันเห็นมันนอนอยู่ในถ้ำอ่ะไหนจริงเหรอ น้อยพาไปดูหน่อยได้ไหมอ่ะ ได้แฟนบอยบอย ว่าแต่เออไอ้ตัวสกูตเตอร์มาจากไหนวะ เออไปขโมยมา อ๋อไปขโมยใครมาวะอ๋อฉันไปขโมยไอ้กรีนมาที่มันเป็นแอปเปิลอ่ะอ๋อตัวนั้นเหรอ โอเคแล้วไงต่อ ก็ ไปดูกัน เฮ้ยไหนวะ ที่เองบอกอ่ะนั่นไงดูไปดูอะไรเพื่อน ฉันกำลังเดินอยู่ไม่เห็นเรื่องไง ไหนวะ ไอ้ถ้ำนั่นเหรอตรงนั้นเหรอมีไฟไหม้ด้วยนะน่ะมันหลับอยู่น่ะ โอ้มันจะตื่นแล้วด้วยฮะ ทำไงดีอ่ะ ยังไม่รู้ฉันว่าทุกคนหยุดเดินกันก่อนมาวะเพื่อน ฉันก็ว่าอย่างนั้น ดูสิ อืมแบบนี้อ๋อถ้าคือแปลว่าฉันเอา หยิบมาละโดนยิงแน่บอกเลย ดูดิหน่อยเป็นไงจุ๊บจับ จู ไม่โดน โอ้ไม่โดนแน่เหรอเอาไปอีกรอบนึง โดนไหม ไม่รู้ ตัวรอบไปไปไปโจ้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  โอ้โหมันไปเลย อืมไม่แน่ใจว่าจัดการง่ายขนาดนี้เนี่ยถ้าถึงไม่ค่อยแน่ใจแล้วนะว่ามันตายแล้วจริงๆนะเพราะว่าเฮ้ยไม่เป็นไรหรอกเว้ยเพื่อนทั้งว่ามันตายแล้วเหรอไปเถอะทำไมเสียงเปลี่ยนวะ <laughs> อ่าไปกันเพื่อนอ่า ฉันคิดว่ามันตายแล้วแหละมันก็วนงั้นเหรอไปคนเพื่อน ไปเข้าบ้าน ถึงเตียงแล้วนะที่สุด อืมนอนดีกว่าณเวลาหกโมงเช้า ตรงเป๊ะๆเฮ้ยตื่นแล้ว เฮ้ยมันมาอะไรเพิ่งมาเจอเพิ่งมาจากไหนอ่ะ ขึ้นไปดูหน่อยดีกว่า พ่อหมอมันมาจากไหน อืม อ๋อนี่ไง ไอ้เจ้าพวกทองมันนอนอืมขึ้นเลยเอ้ยเพื่อนตื่นได้แล้วเว้ย เพื่อนตื่นได้แล้วเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นหรอ ถึงเวลาไปได้แล้วเพื่อนอ๋อได้เลยไปกันฉันกระโดดลงก่อนนะ เดี๋ยวไปด้วย อืม เปิดประตูซินายมีกุญแจนี่หอพักที่เราพักอยู่เนี่ย เออแป๊บนึงนะกุญแจฉันหาก่อน อ๋อนี่ไงกุญแจเปิดก่อน จึ๊บ อืม อืมอืม เปิดเลยอืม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  เรียบร้อยเปิดแล้วเพื่อนโอ้เจ็บเลย ไปกัน จับจับ ครับอย่าลืมปิดประตูด้วยจึ๊บ อืมไปกันเถอะเพื่อนรัก ว่าแต่เราจะไปไหนหรอเพื่อน ฉันคิดว่าเราจะไปหาข้าวกินกันต่อนะเฮ้ยตรงนั้นมีร้านก๋วยเตี๋ยวด้วยไปกินกันไหมเพื่อน ไม่อ่ะฉันอยากไปกินข้าวเหนียวหมูปิ้งมากกว่าแล้วชื่อหมูปิ้งเหรอไม่เอา ฉันอยากกินข้าวเหนียวหมูปิ้งเว้ยไม่อยากกินก๋วยเตี๋ยวไม่ต้องข้าวเหนียวหมูปิ้งก๋วยเตี๋ยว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  กูบอกว่าข้าวเหนียวหมูปิ้งกูบอกว่าก๋วยเตี๋ยว นี่ไงถึงร้านก๋วยเตี๋ยวแล้วอ่ะนี่เห็นไหมเพื่อนโคตรใหญ่เลย นี่ไง น้องหมูปิ้ง ไม่ใช่หมูปิ้งสิพวกข้าวหมูก๋วยเตี๋ยวเพราะมันมีสองอย่างเลยไงต้องโง่เว้ย สวัสดีครับเอาอะไรครับ เอาว่าไงกินนะมาเปิดร้านก๋วยเตี๋ยวเนี่ยใช่ครับ คือ ผมเนี่ยกำลังจะ ทำบะหมี่กินเองเลยครับมาถึงก๋วยเตี๋ยวนะครับผมกำลังจะทำกินเองเนี่ยครับ แล้วคุณก็มาพอดีเลยครับตอนนี้แบบเพิ่งจะหกโมงเองนะครับทำไมคุณมาเร็วกันจังครับเนี่ย ก็เพราะว่าพวกผมตื่นเช้าครับเรามีทริปเดินทางครับที่ เราต้องไปกันไกลมากเลยครับเราเลยต้องรีบตื่นกันนะครับ อ๋อนี่ครับเชิญไปนั่งได้เลยครับขอบคุณครับ อืมก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเลยนะคะ ใช่ครับก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากครับเสียงสดนะ ใช่ก๋วยเตี๋ยวร้านนี้อร่อยมากเลยอ่ะ ใช่ฉันว่าอย่างนั้นนะคือ อืมตอนนี้ผมไม่รู้ว่าจะกินในเปิดได้กี่วันแล้วเหรอเปิดได้วันเดียวเองครับมันก็เลยมีโต๊ะเดียวนะครับเพราะผมมีงบไม่พอครับ เย้ โอ้แบบนี้นี่เอง อ๋อแบบนี้เอง เราไก่อันนั้นให้ได้เลยเฮ้ยเรื่องของฉันเซ่มันเหลือชิ้นเดียวแล้วไม่มันต้องเป็นของฉันเซ่ลูกของฉันเซ่ลูกของฉันเซ่ เฮ้ย ก็จะหยิบไปกิน เฮ้ยไก่ฉันเยอะ จะด้วยเฮ้ยแกตาสู้ เฮ้ยแก จริงมันเป็นพวกแกเลยเจ้าโง่เอ้ยไม่เว้ยเป็นพวกแกจะหอกก็ว่าเราไปกันเถอะเพื่อน นี่ไงมาถึงแล้วพวกเขาเขาว่ากันว่าใหญ่นักใหญ่นะน่ะแล้วก็แบบว่าน่าไปเที่ยวเล่นมากโอ้ภูเขานี่เองเหรอเนี่ยไม่เคยรู้กันเลยนะเนี่ย
คุณจะให้เท่าไหร่เนี่ยครับ เงินเรามีสามล้านเหรอ
อืมดูหน่อยสิ
รูเปียปะ
อืมคนอืม ดูหน่อยสิ
มากมายขนาดนั้น
อ่าสวัสดีครับได้คุณคุณเปิดภูเขาที่นี่หรือเปล่าครับ ใช่ใช่ใช่ผมเป็นคนเปิดที่นี่เองครับเพื่อพวกคุณมาเที่ยวกันเลยครับซึ่งสำเนียงผมแบบนี้นะครับเพราะว่าผมเป็นฝรั่งนะครับ อย่าล้อผมนะครับมันจะมาครับ โอเคฮะบอกว่าเขาเคยนะ เฮ้ยทำไมคุณต้องสมสำเนียงเหมือนผมด้วย มุกไม่ต้องมาสนใจนั่นหรอครับมาเป็นคนกวนตีครับรู้ไปเรื่อยครับแล้วก็เข้าประมาณสิบบาทครับ อ๋อสิบบาทเองนะครับมันถูกไปไหมครับ โอ้ โหไม่เป็นไรครับเพราะว่าผมคอยดูแลอยู่ตลอดเวลาเลยครับ อ่าข้างบนนี่มันดีจริงๆเลยนะเพื่อนช่วยช่วยดูข้างล่างสิ
โง่จริงเลยเว้ย
โอ้มันใหญ่มากเลยนะนี่ สุดยอดไปเลยอ่ะได้ได้มาภูเขาแบบนี้เนี่ยฉันไม่ได้มานานเลยนะเพื่อน จริงเหรอวะ ว่าแต่ตรงนั้นมาอะไรอ่ะเพื่อนอ่ะดูนะ
ทำให้ยาลีรู้
แต่เนี่ยเอออะไรเนาะเพื่อนฉันว่าโดนหุ่นยนต์โจมตีอีกแล้วนะ น่าหรอวะเพื่อน
เราเราสุดโต่งไปสองหมื่น
อ้าวท่านผู้ชม อ่าเอาหลุดท่านผู้ชมเรื่องเราก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วนะครับ ใช่ใช่แล้วเราก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วในการไปเที่ยวของเมลอนและของเพื่อนใน อี พี หนึ่งนะครับนะ ก็จบไปแล้วนะครับมีไว้เท่านี้นะครับว่าแต่น่าอร่อยเพื่อนไหน อะ อะไรลอยมา